อ่าวันนี้นะครับเรามารีวิวกันหน่อยนะครับสำหรับ kkd นะครับ ติดตั้งกับเจ้า honda giorno นะครับอ่าฟังเสียงกันก่อนนะครับจุด ตุ้มตามนี่เขาเรียกผ่าอะไร ฮะ
ผ่าตะแกรงล้วน
นี่
ลูกเดิม
เสียงนุ่มได้นี่เนาะ ง่ายๆนะครับผ่าหมกนะครับนี่ kkd นะครับ เวนซ่าเพชรบุรีนะครับเป็นผ่าหมกนะครับเสียงนะครับเท่าที่ฟัง อ่าสนใจเรามีจำหน่ายนะครับ Giorno นะครับ ผ่าหมกนะครับ